สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำหอยนางรมทอด ทำง่าย ใส่แค่แป้ง 2 ตัวนี้ กรอบนอกนุ่มใน พร้อมน้ำจิ้มทำเองง่ายๆ ทำกินเองง่ายๆในครัวค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เราจะเตรียมหอยนางรม ถั่วงอก ไข่ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ เตรียมแป้งก่อนเลยนะคะ เริ่มจากแป้งทอดกรอบ 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งมันครึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันจะทำให้แป้งในการทอดกรอบนอกนุ่มในค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสปรุงรส หรือเพื่อนๆจะใส่น้ำปลาก็ได้ค่ะ เหยาะพริกไทยป่นลงไปหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่า คนแป้งให้เข้าเนื้อกัน เราจะคนจนกว่าแป้งจะเหนียวเป็นที่น่าพอใจนะคะ เติมน้ำลงไปได้ค่ะ ความเหนียวก็คือแป้งกับน้ำจะข้นไม่มากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่หอยนางรมลงไปในแป้งเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เนื้อหอยกับแป้งเข้าเนื้อกันนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมน้ำจิ้มหอยทอดแบบง่ายๆนะคะ ใช้แค่ซอสพริกค่ะ ถ้าเจ๊ปานทำน้อยก็จะใช้แค่อย่างละช้อนโต๊ะก็พอค่ะ สัดส่วนก็คือ1 ต่อ 1 นะคะ ตามด้วยน้ำจิ้มไก่ คนคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันแบบนี้เลยค่ะ เป็นน้ำจิ้มหอยทอดทำง่ายที่อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมทอดหอยทอดนะคะ ใส่น้ำมันในกระทะให้ร้อน แล้วนำแป้งและหอยทอดใส่ลงไปเลยค่ะ ยกกระทะขึ้นเพื่อที่จะเกลี่ยให้แป้งทั่วกระทะนะคะ ความร้อนของน้ำมันแล้วก็กระทะจะทำให้แป้งและเนื้อหอยสุกในด้านที่อยู่ติดกับกระทะก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะคะ เพื่อให้แป้งสุกทั้งสองฝั่ง เป็นการทำหอยทอดทานเองที่บ้านง่ายๆค่ะ รับรองอร่อยไม่แพ้ตามร้านเลยนะคะ ค่อยๆกลับด้านแป้งไปมา เพื่อให้เนื้อหอยทอดกับเนื้อแป้งสุกทั่วข้างในด้วยนะคะ แป้งเริ่มกรอบแล้วเราจะตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยเนื้อไข่ให้แตกรอบๆแป้งหอยทอดนะคะ กลับด้านไปมาให้ทุกอย่างสุกทั่วเลยค่ะ ตอนนี้หอยทอดหอมอร่อยน่าทานมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เจ๊ปานจะใส่ถั่วงอกลงไปให้พอสลบ ให้โดนความร้อนหน่อยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอยนางรมทอด สูตรง่ายๆ ผสมแป้งเองง่ายๆ น้ำจิ้มก็ทำเองนะคะ น่าทานมากๆเลย เพื่อนๆสามารถใช้หอยแมงภู่หรือว่าปลาหมึก หรือว่ากุ้ง หรืออาหารทะเลอื่นๆ ใส่มาเป็นหอยทอดแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เมนูทำทานเองง่ายๆนะคะ โรยต้นหอมผักชีเพิ่มความหอมอร่อย ทานกับน้ำจิ้มสูตรทำทานเองง่ายๆนะคะ รับรองเลยค่ะ มื้ออร่อยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าอร่อยไม่แพ้ร้านหอยทอดหน้าปากซอยเลยค่ะ ทานร้อนๆ จิ้มน้ำจิ้ม รสชาติเข้มข้นอร่อย เนื้อแป้งกรอบนอกนุ่มใน กัดเจอเนื้อหอยนางรมนุ่มๆ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่า จานนี้ไม่พอแน่นอน เจ๊ปานขอตัวไปทานหอยนางรมทอดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากๆ ติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูแสนอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ